พบกับข่าวซ้ำต้นชั่วโมงกับ สวท.สกลนคร อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ดำเนินการป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยนายกฤษฎิ์ โสมปัดทุม นายอำเภอวาริชภูมิ นายประพงษ์ ฮาบสุวรรณ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ได้มอบหมายให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ผรส. สารวัตรกำนัน และชุดรักษาความปลอดภัย ชรบ. ตำบลคำบ่อ ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่บ้านโคกโพนยาง และบ้านน้อยขุนไกร ตำบลคำบ่อ เพื่อป้องกันการก่อเหตุ การกระทำผิดกฎหมาย และเดินลาดตระเวนเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด ปัญหาการมั่วสุมเด็กและเยาวชน และปัญหาจักรยานยนต์เสียงดัง